รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
จิตรกรชาวดัตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างแวนโก๊ะเขาได้สร้างอิทธิพลต่องานศิลปะไว้มากมาย เป็นหนึ่งบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ เช่นเดียวกับอาจารย์ทวี รัชนีกร ถึงกับเอ่ยปากว่าชอบงานศิลป์ของแวนโก๊ะเป็นอย่างมาก เรากำลังพูดถึงศิลปินต้นแบบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ แวนโก๊ะนะครับถือเป็นแบบอย่างของผู้สร้างสรรค์งานศิลป์ให้กับศิลปินไทยหลายคน จนถูกขนานนามให้เป็นจิตรกรต้นแบบของผู้สร้างสรรค์งานศิลป์จนถึงทุกวันนี้ครับ
ตอนเรียนศิลปะใหม่ๆเข้ามหาลัยศิลปากรใหม่ๆก็ชอบเวนโกะ ซึ่งเวนโกะนี่เป็นชีวิตเขา มันมากแล้วงานเขามันมากเป็นชาวฝรั่งชาวฮอลแลนด์ไปเขียนรูปในฝรั่งเศสแล้วไปตายในฝรั่งเศสแล้วไปยิงตัวตายในฝรั่งเศสชอบงานเขามาก แล้วก็ชอบอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้ก็ยังอ่านอยู่ประวัติเขาต่อมาพอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ชอบปิกัสโซ แล้วพอต่อมาก็ชอบเดี๋ยวนี้ก็ชอบงานเยอะแยะเหลือเกินผมมีหนังสือศิลปะ ผมไปต่างประเทศ ผมชอบไปต่างประเทศประมาณปีละครั้งผมจะเอากางเกงยงกางเกงยีนเสื้อผ้าผมจะทิ้งหมดทิ้งตะกร้าหมดแล้วเอาหนังสือใส่มา หนังสือ ผมชอบดูมากเพราะว่าเรามีความสุขที่เราได้ดูคนอื่นเขาทำงานด้วยแต่ไม่ใช่ดูเพื่อลอกเพื่อเรียนแต่ดูเพราะเหมือนกับดูหนังดูละครอ่ะถึงเราจะเป็นคนทำหนังเราก็ดูหนังคนอื่นก็มีความสุขเหมือนกันเราเป็นนักประพันธ์เราก็อ่านเรื่องคนอื่นได้อย่างนั้นมากกว่า แล้วต่อไปก็จะทำเป็น ผมมีห้องเล็กๆอยู่ด้านนู้นใช่ไหม ผมจะทำเป็น ที่อ่านหนังสือ แล้วก็มีกาแฟกินใครมานั่งกินกาแฟแล้วอ่านหนังสือเพราะผมชอบอ่านหนังสือมากชีวิตผมชอบละทำหนังสือ กับเขียนกับไปนี่ แล้วก็ทำร้านกาแฟให้คนนั่งอ่านเหมือนต่างประเทศเขา แต่ต่างประเทศเขามีวัฒนธรรมนะ อย่างในกาแฟร้านกาแฟเนี่ยไปนั่งนานเท่าไหร่ก็ได้
ผลงานของอาจารย์ทวี รัชนีกรมีอยู่มากมาย ถ้าจะให้นับเป็นชิ้นเป็นอันคงนับไม่ถ้วน เพราะผลงานของอาจารย์มีเยอะ จนต้องเปิดเป็นหอศิลป์ทวี รัชนีกรขึ้น ผลงานของอาจารย์จะถูกถ่ายทอดออกจากความเป็นท้องถิ่น ที่มีเรื่องราวของสังคม วิถีชีวิต ความเชื่อ สะเทือนใจที่มีต่อผู้เสพงานศิลป์ครับ
คืองานผมทำเป็นพันชิ้นนะ ผมคงจะบอกคนอันนั้นดีวันนี้คงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการระบายออก แต่ สมมติประติมากรรมอะ ชิ้นเนี้ยนะ ผมก็ ไปที่ บ่อนอกเขาประท้วงกัน ไม่ให้สร้างโรงไฟฟ้าที่บ่อนอก แล้วรัฐก็บอกว่าทะเลเนี่ยมันเสื่อมแล้วไม่มีประโยชน์หรอกสร้างโรงไฟฟ้าได้ แต่มันมีปลาวาฬตัวโผล่ขึ้นมา ปลาวาฬอะมาโผล่มากินแพลงก์ตอนที่นั่น มันเหมือนกับประท้วงแทนชาวบ้านว่า โผล่มาหลายครั้งมาก แสดงว่าทะเลที่นั่นยังมีแพลงก์ตอนอุดมสมบูรณ์อยู่ ผมก็ประทับใจแต่เขาไม่รู้เขียนให้ทำให้ใครดูผมก็ไปเห็นหัวเรือ ซึ่ง เขาทิ้งไว้ตริมหาดผมก็ไปซื้อมา500แล้วเขาก็ทำเป็นหัวปลาวาฬมันคล้ายๆหัวปลาวาฬที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีเติมลูกตาหินแล้วเติมเพียงที่เกาะรอบๆตัวเขา ผมประทับใจผมสร้างใครจะดูรู้สึกไม่รู้สึกสมมติอย่างเงี้ยก็คือความประทับใจที่ เราเกิดจากไอ้สภาพสังคมนะ
จากที่หางานศิลป์มากระตุ้นความอยากเป็นศิลปิน สู่การเป็นต้นแบบของงานทัศนศิลป์ อาจารย์ทวี รัชนีกร จึงเป็นที่ถูกกล่าวถึงวงการศิลปะไทยมากที่สุดนั่นเองครับ หมดเวลาของศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ